ดีพี่น้อง
สวัสดีจ้ายายเอ็มพาเลาะจ้ะมื้อนี้เขาตามหาเบิ่งเห็ดปวกได้ยินข่าวว่าเห็ดปวกออกเนาะจ้ะพี่น้อง มาพอเลยจ้ะพี่น้อง มาเก็บกับยายใจตาเป็นผู้เก็บเด้อจ้ะ
มื้อนี้อาวุธบ่มี
นี่ มีบ่ได้เตรียมหยังมาเลยจ้ะพี่น้อง กำลังแข่งน้ำบายจ้ะพี่ดอกนั่นดอกสองสามดอกนะ ตาเพิ่นก็เลี้ยวบ่เห็นเด้จ้ะพี่น้อง
อาวุธนี่
จำนั้นนะ
โอ้งุ้มกันแล้ว
นี่ เว้นดอกเห็ดพี่น้องเอ้ยแทงน้ำบายจ้ะมันดอกดำจ้ะเห็ดน้ำหมอกจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เป็นเห็ดเขาใหญ่เด้อจ้ะ มีดก็บ่ได้เตรียมจ้ะกรีดยางแล้วก็เลยแวะมาเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง งามเลยจ้ะ นี่เด้ เก็บ เบิ่งตาเพิ่นเห็ดเนาะพี่น้อง ไปแต่ได้กินอยู่บ่จ้ะพี่น้องนี่ อยู่ข้างไห้คือเก่าแล้วจ้ะ มันทางหน้าน่ะเห็นบ่ล่ะ เห็นอยู่บ่ บ่เห็นแน่น่ะ อ้าว ตาเนาะพี่น้อง ไปแต่ได้กินนะเพิ่นแห้ง ไม่จีมพี่น้องบ่ได้เอาหยังมา เนาะ ดอกดำม่วนนี่ ตาลุ้นต่อจ้า เปิด เปิด นี่ ดอกหนึ่งนะ เห็นแล้วบ่ เหยียบเลย <laughs> กว่าบ่เห็นไปด้วยตอกนะบ่เห็น ปางแห้งบ่ได้พี่น้อง นี่ดอกหนึ่งนี่ เอาดอกพุ้นก่อนก็ได้พุ้น พุ้น พุ้น เออ นั่นละ โอ้ย จะมันเคลียร์นี่แท้เด้ เหลือแต่หัวก็เอาละบะ เอาเหลือแต่ขาพี่น้อง โอ้ย ไปมาเนี่ย มาเนี่ย เนี่ย เนี่ย ไปเนี่ย ออกมาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งแล้วจ้ะ ต้องไปเขียนที่บันในมือนี่ก็จะเมืองใหม่นี่เมืองนั่นนี่ เพิ่นออกมาสองมื้อแล้วล่ะจ้ะพี่น้องยายแต่ว่ามันออกรุ่นหมู่จ้ะนี่นี่ เดี๋ยวตะลุนต่อเด้อจ้ะ หมอล่างกาคืองอดหันเนาะพี่น้อง นี่อยู่บ่ก็เบิ่งคือ ฮะ จูมันดอก เพิ่นบอกบานนะ จูมจะกีบนี่เพ่ เพ่สามจูม จูมมันหน่อยๆมันอันนี้ทางไหนดึงเอา นี่ เพ่ เห็นบ่นี่ ตัวมันแก่เนี่ย แล้วเพ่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  นี่ยายจะเปิดให้เบิ่งตาเพิ่นก็บ่ค่อยเห็นเด้อจ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้ะนี่ เอาเก็บบ่ จีบเอาก็ต้องแยงจีบเอา ในทางใต้อันนั้นเด้อไม่ต้องนะ เปิดขึ้นนั่น นั่น แม่นเบิดเลยนะแต่ เปิดขึ้นที่เราไปตองน่ะนะผู้ขามือนี้ก็มี บ่เห็นเลยนะ บ่เห็นเลยนะ ไหนนี่ครับ แม่นบ่ล่ะ นี่ จูมมันตัวละนี่ มันก็จูมหนึ่งอะ โอ้ หลายจูมอยู่ตัวนะ โอ้ เปิด เปิดดีๆ โอ้ย จะได้เถียงกันให้พี่น้องเบิ่งกันเลยนะพี่น้อง นี่ นี่ พี่ โอ้ย แม่นเราคักแท้เด้ เปิดให้มันไกลๆ ออกแหน่ โอ้ เออ เห็นน่ะดอกเห็ดพี่น้อง จักสิได้พาไปจังได๋เนาะ จะหานำ พาไปกระเทียงกระจังสีละพี่น้อง
ไม่
คักขนาด เดี๋ยว อันที่เอาตัวนี้ก่อนนี่ สองจูมนี่ มาถุงนี่ ขนาดเปิดไว้ให้เด้อพี่น้องนี่ มาพี่ พี่ ไล่ลงมาพี่ เอาลงมา จังไปเอาตัวนั้นมาเอาตัวนี้ก่อน ไม่สิไปเปิดให้ จ้ะ เอาบ่เห็นเลยนะ เออ โอ้ย กูเหมือนเทเด้ เอ้า เหมือนน้ำตาเทเด้พี่น้อง แล้วเราก็เถียงกันได้อบาดให้พี่น้องเบิ่ง เปิดออกให้ก็ยังสิเหยียบเด้อพี่น้อง นะ
เขาเอิ้นคนตาบอดมาหาเห็ดกัน
เออ คนตาบอดข้างหนึ่งเพิ่นนะ <laughs> ได้ยินอยู่บ่ เอฟซี คนตาบอดข้างหนึ่งเพิ่นนะ ช่างดอกเนี่ย นี่ มาทางพี่มาเนี่ย โอ้ย ยายก็ได้ โอ้ย หยิบหัวออกแล้วพี่น้อง เปิดให้ตาปัดหยิบหัวหลุดออกเลยนี่ นี่ โอ้ย เอ๊ะ นั่งท่าใหม่ก่อนพี่น้อง บ่ต้องเอาก็ได้ดอกขามันน่ะ อะ ไปจังซี่ โอ้ย ทั่ว พี่น้อง
โอ้เดี๋ยวบ่ขึ้นเลย
โอ้ยบ่ขึ้นเพิ่นนะ <laughs> บ่ได้เอามีดมาจ้ะพี่น้อง
โอ้หาหมอ
โอ้ยจูมงามๆเบิ่งพุ่นทั้งหมด ข้างหน้าน่ะ
เออ มันกระดอกนี่บ่
หือ
ดอกนี่บ่
อ๋อตัวแข็งๆนั้นมันอันขามันอันนี้
ดินก็เปลี่ยน
เนี่ยถ้าสองจูมเท่านั้น เห็นไหมเพ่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  แค่นี้ก้อนเนี่ย เออนี่ มันกระจูมเด้อนี่งามๆนี่ อือ จูมหนึ่ง เออ นี่ขึ้นมาทางเพมาเนี่ยมาทางเพมาใส่ทางเพนะ ใส่ให้พี่น้องเบิ่ง เฮ็ดปวกจ้ะพี่น้อง แต่แกงน้ำโมแล้วละบัดนี้พี่น้อง ตอบสอง เพิ่นมาหาจะได้จะบ่เห็นพระผงหวานเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นมาบ่รอเบิ่งคิดว่าแปลว่าเพิ่นบ่เข้ามาเนาะ มันบ้านมันจุ่มแต่บ้านเพิ่นนี่
เดี๋ยวมันก็ท้องอยู่เนาะ
จุ่มนี่นะ
โอ้ตายแล้วบ้าน
ฮะ
นี่แดนปักมือ
ไปยังปาก นั่นโอ้โอ้โอ้ แม็กนายหัวดี หันแล้วว่าหันแล้วมันเคยออก เก็บงวดก่อน ก่อนหมู่เลยล่ะ อันนั้นหันข้อยเก็บก่อนหมู่เลยมามื้อนั้น มาตั้งนี่ก่อน นะ จะไปตั้งก่อนละ ไปเห็นบ่มี น้ำมันหลาย มาเก็บพี้ มาพี้ มาพี้ เฮ้ย เห็นอยู่บ่ บ่เห็นซ้ำ เอ้ย หัวกูนี่ นี่ดอกเห็ดดอกไถนะหมูดีหรอนี่ อันว่าสิไปเก็บเห็ดนะหมูได้ จิ้มเอานี่ จิ้มมันเบิดเนี่ยล่ะ งานจ้ะพี่น้อง ป้องปายจ้า จ้ะ ยายเอ็มพาเลาะจ้ะ มาสรุปผลงานจังซั่นจ้ะ ได้ถุงหนึ่งจ้ะพี่น้อง ประมาณโลกว่าๆ จ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า จ้ะ ยายเอ็มพาเลาะจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามเด้อจ้ะ ห่างหายกันไปหลายมื้อจ้ะพี่น้อง เก็บเห็ดปวกข้างไฮ่จ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า